สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมสูตรเลขวิ่งบน 3 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ ลงครั้งที่ 3 ในช่อง YouTube we พารวยของพวกเรา สำหรับส่วนนี้ก็ใช้ประกอบในการนำไปจับเป็นคู่ชุด 2 ตัวบน 3 ตัวบนนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับ เลข 2 ออก 209 ก็มาเลข 2 นะครับ สำหรับช่อง we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้ดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ว่ามีวิธีการคิดอย่างไรนะครับนำตัวเลขมาจากตรงไหนนะครับ ในการนำมาคิดคำนวณ ซึ่งก็จะเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ต่อไปก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วว่า ตัวเลขออกอะไรไปบ้างนะครับ สำหรับการบรรยายก็ บรรยายตามตัวเลขที่ ทำได้นะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ ตัวเลขที่มาบ่อยก็คือเลข 6 เลข 3 และก็เลข 1 นะครับ ในงวดล่าสุด วันที่ 2 มกราคม 68 ออก 730 209 51 นะครับ เลข มาบ่อยก็คือเลข 1 ก็ยังมานะครับ วันที่ 17/1/68 ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ ก็เหลือเลข 7 เลข 2 ที่ยังไม่ค่อยมานะครับ เลข 6 ก็พักไป 1 งวด วันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ ออกอะไรก็รอลุ้นผลไปพร้อมกันนะครับ ก็ลงสูตรให้ได้เลือกรับชมในหลายๆสูตรชื่นชอบสูตรไหนก็สามารถรับชมนะครับ ก็รับชมคลิปวิดีโอย้อนหลังก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ช่องวันพารวยก็จะเจอแถบเมนูต่างๆนะครับ ก็เลื่อนไปที่แถบวิดีโอ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะเจอคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ลงไปแล้วนะครับ สำหรับสูตรวิ่งบน3ตัวเลขนะครับ ก็มีวิธีการคิดคือใช้3ตัวหน้าของรางวัลที่1นะครับนำมาคิดคำนวณ ก็คือหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวกกันแล้วก็มาบวก6คงที่อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ออก0 9 5 8 6 7 2 8ก็นำ0บวก9บวก5นะครับ หลักแสนหลักพันหลักหมื่นนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันแล้วก็มาบวก6คงที่ เท่ากับ20นะครับ0บวก9บวก5บวก6คงที่เท่ากับ20ลงท้าย0ก็เลข0 0บวก1เป็น1 1บวก5ก็เป็น6นะครับเลขวิ่งบนทำได้0 1 6ซึ่งงวดถัดมาวันที่ 1/09/67 ออก1 9 9 6 0 6 2ตัวล่างออก94นะครับก็มาทั้ง0และ6นะครับในงวดนี้ก็มาครบนะครับ ออก606ก็เข้าหลัก10คือเลข0แล้วก็เข้าหลักหน่วยก็คือเลข6แล้วก็หลักร้อยคือเลข6นะครับ ก็มาครบ3ตัวบนนะครับในงวดนี้ก็มาเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับสำหรับการบรรยายในการพูดก็อาจจะมีการพูดที่ซ้ำนะครับเพราะว่าอาจจะพูดเบิ้ลไปนะครับ กลัวคนแย่งพูดนะครับก็อาจจะมีการพูดผิดในบางครั้งนะครับ ต่อไปก็นำ1 9 9 6 0 6 9 4นำมาตั้งนะครับก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวก6ที่นะครับ ก็จะเป็น1บวก9บวก9บวก6คงที่เท่ากับ25นะครับผลรวม จากนั้นเอาเลข5เป็นตัวเลขแรกจากนั้น5บวก1เป็น6 6บวก5เท่ากับ11ก็เลข1เลขวิ่งบน3เลขทำได้5 6 1นะครับงวดถัดมาวันที่ 16/09/67 ออก608 662 2ตัวล่างออก37นะครับ เลข6มาเข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10บนนะครับเพราะว่าเลขเดียวกันออก662ก็มาเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับ ก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้งสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าลงไปแล้วในครั้งนี้ก็เป็นการลงครั้งที่3นะครับ ว่าจะรอดหรือว่าจะรุ่งนะครับ ก็ดูว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ใช้ประกอบในการนำไปจับเป็นคู่ชุด3ตัวบนหรือ2ตัวบนต่อไปนะครับ ก็มีหลายๆสูตรที่ลงไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะครับ ในงวดนี้ต่อไปก็นำ608 662 37นำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก6คงที่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น6บวก0บวก8บวก6คงที่เท่ากับ20นะครับ20ลงท้าย0ก็เลข0 0เป็นบวก1ก็เป็น1 1บวก5ก็เป็น6นะครับ เลขวิ่งบนทำได้016งวดถัดมานะครับวันที่ 1/10/67 ออก7 1 8 6 6 5 2ตัวล่างออก59นะครับ ก็มาเลขเดิมเหมือนเดิมนะครับเลข6มาเบิ้ลหาบนะครับ ออก665นะครับ แล้วก็ไปเข้าเลข6เหมือนเดิมนะครับในตำแหน่งที่3นะครับ ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็เข้าหลักร้อยหลักสิบบนอีกครั้งนะครับเลข6ก็เป็นสูตรที่ยังคงเข้านะครับ3ตัวเลขมา1ตัวเลขหรือว่าอาจจะมา2ตัวเลขนะครับ สูตรนี้ ก็ใช้ประกอบในการไปจับเป็นคู่ชุด3ตัว2ตัวบนนะครับ ต่อไปก็นำ718 665 2ตัวล่าง59นำมาตั้งก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน แล้วก็มาบวก6คงที่นะครับ ก็จะเป็น7บวก1บวก8บวก6คงที่ผลรวมเท่ากับ22 22ลงท้าย2เลข2เป็นตัวเลขแรกนะครับ <laughs> อาจจะพูด แอคโคนะครับ จากนั้น2ไปบวก1ก็เป็น3 3บวก5เป็น8ก็ทำเลขวิ่งได้238งวดถัดมาวันที่ 16/10/67 ออก482 962ส่วนล่างออก00ก็เข้าไป ในตำแหน่งแรกก็คือเลข2ใน วงกลมสีแดงก็ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับ เลข2ออก962ก็เป็นสูตรที่ เดินดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง เพื่อประกอบในการตัดสินใจนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิง ทางช่องของเราก็มา บรรยายบรรตาบรรป้าบรรลุงบรรปู่บรรย่านะครับ <laughs> ก็บรรยายนะครับให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟัง ก็นำ482 962 00ที่ออกไปแล้วนำมาตั้งก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก6คงที่นะครับ ก็จะเป็น4บวก8บวก2บวก6ที่เท่ากับ20ลงท้าย0ก็เลข0 0ไปบวก1ก็เป็น1 1บวก5ก็เป็น6นะครับ งวดถัดมาวันที่ 1/11/67 ออก 536 044 2ตัวล่างออก 32 ก็เข้าหลักร้อยบนนะครับ ในงวดนี้เลข 0 นะครับ ก็ยังคงเข้านะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าก็ยังเดินดีนะครับสูตรนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าหลัก 10 หลักหน่วย แต่ก็มาเข้าหลักร้อยบนนะครับ ถ้าหลุดจริงๆก็จะมาหนีมาหลักร้อยนะครับ อย่างเช่นในงวดล่าสุดวันที่ 2 ก็มาเข้าเลข 2 นะครับ หลักร้อยบนเลข 2 ออก 209 ก็เป็นไปตามผลการคำนวณอยู่นะครับ ตัวเลขก็ยังคงเดินดีนะครับ ต่อไปก็นำ 5 3 6 0 4 4 3 2 นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน ก็จะเป็น 5 บวก 3 บวก 6 แล้วก็มาบวก 6 คงที่อีกครั้ง ซึ่งผลรวมเท่ากับ 20 นะครับ 20 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 0 ไปบวก 1 ก็เป็น 1 1 บวก 5 ก็เป็น 6 เลขวิ่ง 3 ตัวเลขทำได้ 016 งวดถัดมาวันที่ 16/11/67 ออก 187 221 2 ตัวล่างออก 38 เลข 1 ก็มาเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ในงวดนี้ ก็หลังจากงวดก่อนเข้าหลักร้อย ตอนนี้ก็ย้ายมาเข้าหลักหน่วยบนนะครับ เลข 1 ก็ยังคงเข้านะครับ เลขวิ่งบน ก็ทำสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อดูทิศทางตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขออกไปในทิศทางใดนะครับ 3 ตัวเลขมา 1 ตัวเลขนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมานะครับ ถ้าสูตรเดินดีก็คงจะจับเป็นคู่ชุด 3 ตัวได้นะครับสำหรับใครที่มีเลขเด่นในสูตรอื่นๆนะครับ ต่อไปก็นำ 187 221 38 นำมาตั้ง ก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก 6 คงที่นะครับ ก็จะเป็น1บวก8บวก7บวก6คงที่เท่ากับ 22 ลงท้าย 2 ก็เลข 2 จากนั้น 2 ไปบวก 1 ก็เป็น 3 3บวก 5 ก็เป็น 8 เลขวิ่งบนทำได้ 2 3 8 วันที่ 1/12/67 ออก 6 6 9 8 4 3 2 ตัวล่างออก 6 1 ก็ในงวดนี้ก็เข้าหลักร้อยบนก็คือเลข 8 แล้วก็เข้าหลักหน่วยบนก็คือเลข 3 ก็เข้าทางหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับในวันนี้ มี 8 และ 3 ต่อไปก็นำ 669 843 61 นำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งเดิมก็คือหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน ก็จะเป็น6บวก6บวก9แล้วก็บวก6คงที่ผลรวมเท่ากับ27นะครับ ลงท้าย7ก็เลข7เป็นตัวเลขแรกจากนั้น7ไปบวก1ก็เป็น8 8บวก5เท่ากับ13ลงท้าย3ก็เลข3เลขวิ่งบนทำได้783งวดถัดมาออก09786321นะครับ ก็เข้าหลักร้อยบนก็คือเลข8แล้วก็เข้าหลักหน่วยบนคือเลข3ก็3ตัวเลขก็มา2ตัวเลขนะครับในวันนี้ก็เป็นสูตรที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับเพราะว่าสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมดูที่มาที่ไปของตัวเลข ก็มีวิธีคิดคำนวณให้ได้รับชมนะครับต่อไปก็นำ09786321นำมาตั้งโดยใช้ตำแหน่งเดิมคือ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก6คงที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น0บวก9บวก7บวกคงที่เท่ากับ22ลงท้าย2เลข2เป็นตัวเลขแรก จากนั้น2ไปบวก1ก็เป็น3 3บวก5ก็เป็น8เลขวิ่งบน3เลขทำได้2 3 8นะครับซึ่งในงวดล่าสุดวันที่2มกราคม68นะครับออก730 209 2ตัวแรกออก51ก็มาเข้าหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข2ก็ยังคงเข้านะครับแต่ว่าในงวดนี้ไม่ไปหลัก10หลักหน่วยนะครับก็มาหลักร้อยนะครับเลข2ต่อไปก็นำ730 209 51นำมาตั้งนะครับเพื่อหาตัวเลขในงวดวันที่17มกราคม68นะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก6คงที่ก็จะเป็น7บวก3บวก0บวก6คงที่ผลรวมเท่ากับ16นะครับลงท้าย6ก็เลข6นะครับเป็นตัวเลขแรกจากนั้น6บวก1ก็เป็น7 7บวก5เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2เลขวิ่งบนทำได้6 7 2นะครับก็รอดูว่าวันที่17มกราคม68นี้จะมาตามเลขนี้หรือไม่นะครับว่าจะเข้าไปในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนหรือว่าจะหลุดก็รอลุ้นผลนะครับวันที่17มกราคม68นะครับรอผลออกพร้อมกันว่าตัวเลขจะมาเลข6เลข7เลข2ติดภายใน3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือไม่นะครับ ก็เป็นการบรรยายตามตัวเลขมีที่มาที่ไปนะครับ ว่าตัวเลขจะมาไม่มาก็รอลุ้นผลไปพร้อมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เช่นเคย ขอบคุณและก็สวัสดีครับ